คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคอหวยแห่ขอโชค ปู่ฤาษีนารอด ไม่ผิดหวังได้เลขเด็ด งวด 1 พฤศจิกายน 2563 วันที่ 26 ตุลาคม 2563 ภายในบริเวณสำนักวัดป่าห้วยบง หมู่ 17 ตำบลแม่ปืม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ได้มีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่ พากันนำดอกไม้ธูปเทียน เข้ามาเซ่นไหว้ขอโชคขอลาภในอาสมที่ตั้งรูปปั้นปู่ฤาษีนารอด ซึ่งต่างก็ไม่ผิดหวัง หลังจากที่ได้ทำการจุดธูปเทียนเซ่นไหว้ขอโชคลาภแล้ว ก็ได้ทำการเสี่ยงทายขอโชคด้วยการเสี่ยงเซียมซี โดยบรรดานักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่เห็นเลขทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัว ได้เลขมาได้แก่ 65109 และ 948 ในขณะเดียวกันพระอาจารย์อภิชัยมหาวิริโย เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยบงเผยว่า เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมา ทางวัดได้มีงานทอดกฐินสามัคคี ได้เงินจำนวน 99,415 บาท และจำนวนยอดเงินดังกล่าวทำให้สาธุชนและคณะศิษยานุศิษย์ที่ร่วมทำบุญทอดกฐิน ต่างก็นำเอาตัวเลขจำนวนเงินยอดกฐินนำไปเสี่ยงโชค ร่วมกับเลขที่ขอกับปู่ฤาษีนารอดด้วยเช่นกันครับท่านผู้ชม เลขเสี่ยงเซียมซีปู่ฤาษีนารอด 65109 948 แอดก็ลงไว้ใต้จอให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ ใช้เป็นแนวทางครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 พฤศจิกายน 2563 ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในงวด 1 พฤศจิกายน 63 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ